วันนี้ช่องแพนแปดแปดแปดนะครับ จะมาพูดคุยถึงเรื่อง เสน่ห์จันทร์ดำ และก็เสน่ห์จันทร์ดำด่างนะฮะ วิธีการดูแลรักษาการปลูกเพาะขยาย นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่อง การเพาะขยายเสน่ห์จันทร์ดำนะฮะแล้วก็มาพูดถึงเรื่อง เสน่ห์จันทร์ดำด่าง วิธีการดูแลรักษาแบบละเอียดนะครับ วันนี้เราจะนำต้นไม้ ตระกูลเดียวกันนะฮะตระกูลเสน่ห์จันทร์ดำ มา บอกอธิบายว่าขั้นตอนการดูแลรักษาควรดูแลรักษายังไง หรือว่าขั้นตอนการขยายพันธุ์เสน่ห์จันทร์ดำนะฮะที่เป็นหน่อ แล้วแยกขยาย มีสูตรไหนบ้าง จะทำยังไงให้เสน่ห์จันทร์ดำด่าง นะฮะออกมาสีสวย แล้วก็ออกมาโตแข็งแรงนะฮะผมใช้สูตรปุ๋ยสูตรไหน ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป สำหรับเจ้าเสน่ห์จันทร์ดำด่างนะครับ ต้นนี้ผมได้มาเมื่อ สามถึงสี่ เดือนที่แล้ว ต้นนี้ตอนที่ไปรับมาผมไปรับจากสวนพี่แม็กที่ระยองนะครับ ซึ่งเสน่ห์จันทร์ดำด่างต้นนี้นะครับ ผมหามาค่อนข้างนานพอสมควรนะฮะกว่าที่จะตกลงซื้อขาย เจ้าเสน่ห์จันทร์ดำด่างต้นนี้มาได้ ศึกษากันพอสมควรนะฮะก่อนที่จะได้มาครอบครอง ตอนนั้นนะครับผมได้มามีแค่ สองใบนะครับสองใบสองใบนี้นะฮะสองใบสองใบนี้นะฮะ แต่ตอนนี้ระยะเวลา สามถึงสี่ เดือนนะฮะต้นไม้ก็เริ่มเจริญเติบโต แล้วก็เห็นสีสันได้ชัดเจนนะฮะอย่าง ต้นนี้นะครับ อย่างเช่นลายของมันเองนะฮะหรือว่าต้นแม่เขาเอง ต้นนี้ที่ได้มานะครับ ตอนที่ ตกลงซื้อขายกันมา ไม้แยกหน่อมีทั้งหมดประมาณ หกถึงเจ็ด ต้นนะครับ แต่พี่เขาแบ่งให้เราหนึ่งต้นนะฮะ แล้วก็สีสันของต้นแม่เขานะครับ ที่ถูกแยกออกมาจากกอนะฮะสีสันค่อนข้างจัด ผมก็เลยเลือกซื้อต้นแม่เขาจะเป็นสีชมพู แล้วก็เป็นสีด่างลายทหารนะฮะลายลายที่มันเป็นกระกระลายที่มันมีอ่า texture เยอะๆนะครับ มีทั้งสีชมพู สีเขียว สีเขียวอ่อน หรือว่าสีเหลือบ อ่อนๆ ชมพูอ่อนๆ อย่างเงี้ยนะฮะ คือก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่หายากพอสมควรนะครับ วิธีดูแลรักษาเขานะครับ ผม ใช้วิธีการเลี้ยง โดยที่ผมใช้ หินภูเขาไฟ นะครับ หินภูเขาไฟ เบอร์เล็กนะครับ รองด้วยน้ำนะครับ รองด้วยน้ำนะฮะ รองด้วยน้ำ ผมย้ำเลยต้องรองด้วยน้ำ ไม้ตระกูลเสน่ห์จันทร์ผมจะรองด้วยน้ำทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจันดำเองนะฮะ หรือว่าจันดำด่างผมจะ รองน้ำเพื่อให้รากเขานะฮะ ที่กำลังเจริญเติบโตหรือว่าดินที่อยู่บนหน้าเขาเองนะฮะ ให้เกิดความชื้นอยู่ตลอดเวลา อันเนี้ยผมจะใช้การรดน้ำแบบ อาทิตย์ละครั้ง หรือว่าสองอาทิตย์ถึงครั้งหนึ่งนะฮะก็ดูที่สภาพดินเขาผมจะไม่ไม่รดน้ำเขาตลอดเวลานะฮะผมจะดูที่สภาพดินหรือว่าถ้าผมจะเพิ่มน้ำผมจะเพิ่มน้ำตัวถาดรองเขาซะมากกว่านะฮะแล้วก็ตัวรากเขาเองเขาก็จะ ชอนชัย ออกมาหาอาหารนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับส่วนตัวหน้าดินเองนะครับหน้าดินเองเนี่ยผมจะสัมผัสใช้แบบสัมผัสเอาถ้ามันยังแห้งอยู่ หรือว่ามันยังชื้นอยู่ ผมก็จะยังไม่ลดน้ำส่วนปุ๋ยที่ผมเติมลงไปนะครับก็มีออสโมโคสนะฮะหรือว่าจะมีพวกดินพีทมอสอ่ะฮะดิน ใบมะขามเองนะครับแล้วก็อ่า เวอร์มิคูไลท์นะครับที่เป็นสารอาหารมันที่ผมผสมผสมแล้วก็โรยหน้าเข้าไปนะฮะ เพราะว่าตอนที่ได้มาก็จะเป็นสูตรเลี้ยงขุยมะพร้าวซะส่วนใหญ่นะฮะผสมดินใบก้ามปูตรงนี้ผมยังไม่เปลี่ยนดินเขานะฮะรอให้ เขาเจริญเติบโตแข็งแรงหรือว่าให้จำนวนใบเขาเยอะกว่านี้ก่อนแล้วค่อยปรับเปลี่ยนกระถางเขาอีกทีนึง ในระหว่างนี้ผมก็จะเพิ่มปุ๋ยอย่างที่ผมเล่าข้างต้นมาครับผมก็จะเพิ่มปุ๋ยพวก ดินพีทมอสอะไรผสมเข้าไปนะครับส่วนตัวรากเขาเองนะฮะทำไมผมถึงต้องล่อน้ำนะฮะก็มาดูใกล้ๆนะครับว่า นี่เห็นไหมครับ เหตุผลที่ผมต้องล่อน้ำเพราะว่า ดูที่รากเขานะครับ ดูที่รากเขา เขาลงมาชอนชัยหาอาหารหาน้ำเองนะฮะดูที่รากเขา แล้วก็ดูที่ความ ด่างของเขานะฮะเข้ามาดูใกล้ๆได้ครับ ดูที่ความด่างของเขานะครับ จะเห็นได้ชัดว่า สีสันค่อนข้างจัดนะฮะ ตัวนี้ผมยังไม่ไม่เริ่มออก ออกแสงแบบจ้าๆมากนะฮะผมจะเลี้ยงสแลมอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แต่ในอนาคตถ้าเขาโตกว่านี้นะครับหรือว่าเขาแข็งแรงกว่านี้ผมจะเอาเขาออกแดดประมาณสักเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับเพราะว่า แดดมันมีส่วนทำให้สีสัน หรือว่าลวดลายของเขาอะครับ จัดจ้านขึ้นกว่าเดิมแต่ตัวนี้เราเซฟเขาไว้ก่อนเพราะว่าเขายังไม่ได้โตมากก็เลยต้อง เลี้ยงแบบสแลมอยู่เลี้ยงให้แดดไม่จัดมากนะฮะตัวเขาเองก็จะเจริญเติบโตได้สวยงามอย่างอย่างที่ อ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นนะครับ ปัจจุบันนะครับในการเลี้ยงดูหรือว่าการดูแลรักษาเขาอย่างที่ผมบอกครับผมก็ ให้ความชื้นกับเขาอยู่ตลอดเวลานะครับ วิธีนี้นะครับจะดูแลรักษาเขา ง่ายมากแล้วก็ วิวัฒนาการในการเจริญเติบโตของเขาเองก็จะเริ่มโตขึ้น กว่าวันที่รับมานะครับวันที่รับมาวันที่ได้มาคือน้องค่อนข้างเฉามากแล้วก็ยังไม่ได้แบบ รากออกเยอะขนาดนี้และตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะ เจริญเติบโตแล้วยังไงวันไหนที่ผมมาเปลี่ยนดินหรือว่าอัพกระถางเขา up size กระถางเขาเดี๋ยวผมก็จะมาบอกรายละเอียดอีกทีนึง อย่างถ้าใครไม่ได้รู้สูตรดินอย่างละเอียดลองกลับไปย้อนดูได้นะครับผมมีสูตรดินปลูกเสน่ห์จันทร์ทั้งหลายแล้วก็เดี๋ยวผม จะมาอัปเดตให้ดูส่วน ตัวเจ้าเสน่ห์จันทร์ดำนะฮะเสน่ห์จันทร์ดำ เลี้ยงยังไงถึงจะได้หน่อเยอะขนาดนี้ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นว่าหน่อเขาค่อนข้างเยอะมากนะครับต้นนี้ผมแยกออกมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะครับตัวนี้คือครั้งที่สองที่ผมจะแยกครั้งแรกผมแยกออกมาได้ทั้งหมดสองต้นนะครับตอนนี้ผมปล่อยทิ้งไว้ระยะประมาณสี่เดือนนะครับ ตัวเขาเองนะฮะ แทงหน่ออีกประมาณสักหกหน่อนะครับผมก็เลยต้อง จะจับเขามาแยกขยายอ่ะฮะเพื่อขยายพันธุ์เสน่ห์จันทร์ดำเนาะ ต้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับว่าตัวต้นเขาเยอะมากนะฮะตัวหน่อเขาเยอะมาก เห็นไหมครับตัวหน่อเขาค่อนข้างเยอะเลยฮะ หน่อเขาเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ มาแยกเขาให้ดูนะครับผมก็จะเอา ดิน ส่วนผสมของเขานะครับออกมานะครับปึ๊บ เห็นไหมครับว่าหน่อเขาเยอะมากนะครับจะสังเกตเห็นได้ง่ายว่า ตัวรากเขาเองนะครับตัวรากเขาเองที่อยู่ ที่อยู่ในกระถางนะครับ ตัวหน่อเขาต้องมีรากติดมานะฮะการการเพาะขยายทุกครั้งต้องต้องให้ตัวรากเขาติดมานะครับจากตัวหน่อเขาเอง วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับในการแยกหน่อเขาแล้วก็ต้นเขาจะไม่ช้ำมากแล้วก็การเจริญเติบโตของตัวหน่อเองนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงหรือว่าติดรากไวมากจะเห็นได้ชัดมากนะครับเวลาที่ผมปลูกแบบ ล่อน้ำนะครับแล้วก็รองหินหินภูเขาไฟไปด้านล่างสังเกตที่ตัวรากเขาเองนะครับ ตัวรากเขาเองจะเยอะมากนะครับ นี่ตัวรากเขาตัวนี้จะเป็นตัว ทำให้ ตัวดินที่อยู่ด้านหน้านะครับ หรือว่าทินดินที่อยู่ด้านในนะครับจะจะชุ่มชื้นมากนะครับ ก็คือนำดินที่อยู่ ข้างบนนะครับ จะเห็นว่า หน่อจะเริ่มชัดเจนมากนะครับอย่าอย่าเข้ามาดูใกล้ๆนะครับเดี๋ยวผมลงมีดให้ดูนะฮะ จะเห็นได้ไหมครับว่า เนี่ยครับ หน่อเขาหน่อเขาเองนะครับหน่อเขาเอง ว่าเราจะสามารถแยกยังไงได้บ้างนะครับนี่ รากก็จะเป็น รากนี้นะครับ ที่ เขาโตขึ้นมาแล้วนะครับ อ่า ผมก็จะเอาหน่อนี้ออกก่อนนะครับมา มีดนะมีดนะครับมีดก็ทำการ ล้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอือฮึ อ่าเดี๋ยวผมเอาหน่อนี้ออกก่อนแล้วกันเนาะอ่าเข้ามาฝั่งนี้จะเห็นไหมฮะ อืมผมเอาให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ อือฮึ อืม ตัดแล้ว นี่ได้มาหนึ่งหน่อนะครับ ก็พยายามเบาๆนะครับพยายามแคะแงะเบาๆนะครับอย่าให้ รากเขาขาด ผมก็พยายามแคะเบาๆนะฮะ อืม อืม อ่าได้มาหนึ่งหน่อนะครับ โอเคหนึ่งหน่อแล้วก็ แงะหน่อไปเรื่อยๆนะครับ แงะหน่อไปเรื่อยๆเลย ตัวนี้ ถึง ถึงรากเขาออกมาเลยนะครับปึ๊บนี่ อ่าดึงง่ายๆนะครับ เบาๆปึ๊บออกมาแล้ว โอเค โอเคตัวนี้นะครับ โอเค นี่ออกมาแล้วนะครับสองต้น อืม ดูต้นที่สาม นะครับอ่าดูต้นที่สาม ต้นนี้ก็ออกมาแล้วนะผม หักออกมาเลยเฮ้ยนิดเดียว นี่หักออกมาเลยนะครับได้มา หนึ่งต้น แต่ผมแนะนำต้องมีรากนะครับวิธีการแยกเขาต้องมีรากนะครับ ต้องดูว่ารากเขาเยอะแล้ว ถึงจะเอาออกมาได้นะครับ นี้ออกง่ายเลยนะครับ อืม นี่ต้นนี้ออกมาจากเง่าเลยนะครับ นี่มันจะมี น้องติดมาด้วย นะ ได้สี่ต้นแล้วนะครับ ต้นนี้ โอเคเหลือสองต้นนะครับต้นนี้มีรากแล้ว ต้นนี้ ต้นนี้ไม่แน่ใจนะมาดูกันว่า จะมีรากติดมาหรือเปล่า อืมอ่ะต้นนี้มีนะครับ อ่านี่ไงครับมีรากหมดนะ ปึ๊บต้นนี้นะครับ ต้นนี้ก็มีรากนะครับโอเค ตอนนี้ขั้นตอนการ แยก หน่อเขานะครับเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ทั้งหมดจะได้ทั้งหมดหกหน่อนะครับ จะได้ทั้งหมดหกหน่อ ทุกหน่อนะครับทุกหน่อที่ผมแยกออกมาจะมีติดรากทั้งหมดเลยนะครับ ทุกหน่อติดรากทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ มาสอนวิธีการ นะครับวิธีการ เพาะชำยังไงอุ้ยรากนี้หักเลย จะมาสอนวิธีการนะครับเพาะชำเขายังไง ให้ เขาเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ไม่ตายนะครับแล้วก็สามารถขยายพันธุ์ต่อได้อีกนะฮะ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับง่ายๆเป็นสามัญประจำบ้านของทุกๆครัวเรือนนะฮะที่ ปลูกต้นไม้หรือว่าคนที่ชอบปลูกต้นไม้ผมก็จะใช้เป็นปูนแดงนะครับไม่มีอะไรมากมายครับเป็นปูนแดงธรรมดาเนี่ยฮะ ก็จะเอามาใช้ นะครับเอามาใช้ปิดแผลเขานะครับ เอามาใช้ปิดแผลทั้ง ต้นแม่เขาเองนะครับแล้วก็ต้นลูกเขาเองด้วยนะครับ ก็ปูนแดงนะครับทาได้เลยทาตรงที่เรา ทาตรงที่เรา หักเขาออกมาเด็ดเขาออกมานะครับ เข้ามาดูใกล้ๆได้นะครับ ทาไปเลยครับทาปิด ปิดแผลเขาไว้ ครับทาปิดแผลเขาไว้ ทาปูนแดงต้นแม่เขาเสร็จนะครับ ก็ปล่อยให้เขาแห้งสักสิบนาทีก่อนจะใช้เครื่องปลูกนะครับปิดกบไว้เหมือนเดิมนะฮะส่วนต้นลูกนะครับ ผมก็แปะตรงแผลเขานะครับ เช่นกันนะครับแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะฮะ แปะที่แผลเขานะครับ นี่ แปะไปเลย อ่ะ แปะ แปะเลยครับ นี่ นี่แปะที่แผลเขาเลยนะครับ ใช้ปูนแดงแปะที่แผลเขา โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการ ปลูกนะครับ เจ้า เสน่ห์จันทร์ดำนะครับ ส่วนต้นนะครับส่วนต้นเดิมเขานะครับแล้วก็ใช้วัสดุปลูกเดิมของเขานะฮะ กบได้เลย พอปล่อยแห้งสักสิบนาทีนะครับก็กบ นะครับ กบจัดทรงให้เขานะครับ โอเค ตัวนี้ก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโตได้เลยนะครับ นี่ใช้วัสดุเดิมกลบ ผมจะเหลือวัสดุเดิมไว้เล็กน้อยนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้วัสดุเดิมไว้เล็กน้อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องผสมเครื่องปลูกให้กับต้นเล็กเขาเนาะ โอเค ครับผมผมก็จะเหลือ วัสดุปลูกเดิมเก่าของเขานะครับไว้สักเล็กน้อยนะฮะไว้สักเล็กน้อยประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมก็จะใส่เครื่องปลูกนะครับตามสูตรผมเองนะครับ ก็มีหินภูเขาไฟนะครับหินภูเขาไฟเทลงไปเลยหินภูเขาไฟนะครับ ก็มี ตัวนี้เป็น vermiculite นะครับก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะเป็นแร่ธาตุอาหารเขานะครับ ส่วนตัวนี้เป็นดิน peat moss นะครับผมก็ผสมเข้าไปเลยนะฮะ peat moss นี่เป็นดินใบมะขามนะครับ ก็ผสมเข้าไปเลยนะครับดินใบมะขาม นี่เป็นดินใบก้ามปูนะครับก็ผสมเข้าไปเลย นี่เป็นดิน มูลไส้เดือนนะครับดินมูลไส้เดือนผสมไป นะครับ นี่เป็น ออสโมโคสนะครับก็ผสมเข้าไปเลยนะครับผสมเข้าไปเลย แล้วก็จะมีหินภูเขาไฟเบอร์ใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ตัวนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่คลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยนะครับ เคล้าให้เข้ากันนะครับอ่าเข้ามาดูใกล้ๆได้ครับมา เครื่องปลูกของเราก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ ระหว่างที่เราคลุกเคล้าเข้ากันนะฮะ โอเค เราก็ใช้วัสดุนะครับ กระถางปลูกเรา กระถางปลูกเรานะครับ ผมจะลองก้นกระถางด้วยหินภูเขาไฟก่อนนะครับ หินภูเขาไฟก่อนประมาณนี้นะครับ ลองไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เตรียมเครื่องปลูกของเขานะครับ ใส่เข้าไปเลย นะครับเตรียมเครื่องปลูกของเขาใส่ไป นะครับประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ใช้หน่อเขานะครับอ่ะฮะหน่อประมาณนี้นะครับหน่อ ก็ ผมจะใช้สแฟกนัมนะฮะเป็นตัวล่อรากเขาเองนะฮะสแฟกนัมที่แช่น้ำไว้แล้วนะครับแช่น้ำไว้แล้ว ห่อพันไปเลยนะครับ ตัวนี้จะช่วยได้เยอะนะครับเวลาที่เราห่อพันนะครับตัวนี้จะช่วยได้เยอะมาก นะครับ อ่าฮะ ลองไว้เลยครับลองไว้ นี่ ถ้ามองเห็นนะครับจะประมาณนี้ ลองไว้นะครับก็จัดทรงรากเขาเลยได้นะครับจัดทรงรากเขาไว้เลย ปึ๊บ ห่อไว้ประมาณนี้นะครับ เราตั้งกะไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใช้เครื่องปลูกนะครับ ของเรา ปิดกบไว้เลยครับ ปิดกบไว้แบบนี้นะครับได้หนึ่งต้นแล้ว โอเคเป็นต้นที่สองเหมือนกันนะครับ ใส่ดินภูเขาไฟรองไว้นะครับ ใส่ดินเข้าไปนะครับดินผสมไปแล้วเข้าไป แล้วก็ ต้นเข้ามานะครับ ลองด้วยสแฟกนัมนะฮะเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะฮะ ผมจะลองด้วยสแฟกนัมก่อนนะฮะ ตัวนี้ลองไว้ทำไมหรอก็อย่างที่ผมเคยอธิบายคลิปก่อนๆนะฮะ สูตรนี้ได้ผลนะครับเพราะว่าจะทำให้รากเขาอะครับ เจริญเติบโตได้ง่ายนะครับก่อนที่จะ เข้าไปในดินนะฮะก่อนที่จะถูกดินเขาก็จะเริ่ม รากเขาก็จะเริ่มเจริญเติบโตในนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเขาค่อยไปหาอาหารจากดินที่เราปลูกไว้ข้างล่างให้นะครับ นี่ กบไปเลยครับ กบไปเลยแบบนี้นะครับ อ่า กบไว้เลยแบบนี้นะครับ นี่ก็คือเป็น อันเสร็จสิ้นนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ตั้งไว้อย่าให้ทรงเขาตกนะครับ โอเคได้สองต้นนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นสุดท้ายแล้วนะครับที่ เราจะแยกปลูกกันนะครับ ใส่เครื่องปลูก นะครับใส่เครื่องปลูกเขา ใส่เครื่องปลูกให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขออนุญาต เติมดินให้เขานิดนึงนะฮะ ปึ๊บ โอเค เครื่องปลูกก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่เครื่องปลูกนะครับแยกหน่อออกมาแล้วใส่เครื่องปลูกเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการรดน้ำนะครับรดน้ำเสร็จผมก็จะนำต้นไม้นะครับที่เราแยกหน่อมานี้นะครับเข้าไปในตู้อบ อีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นตู้อบ ดี ไอ วาย ที่ผมทำเองขึ้นมานะครับปล่อยไว้ประมาณสัก หนึ่งอาทิตย์หรือถึงหนึ่งเดือนนะฮะก็ดูวิวัฒนาการว่า น้องเริ่มใบ หายตกหรือยังน้องใบเริ่มตั้งหรือว่าวิวัฒนาการของรากบนขอบกระถางเนี้ยเริ่ม ออกมาหากินหรือว่า แข็งแรงหรือยังนะฮะถ้าแข็งแรงแล้วเราค่อยนำ ต้นไม้หน่อของเสน่ห์จันดำนะครับออกมาจากตู้แล้วก็เลี้ยงเป็นอากาศปกติจนกว่าเขาจะโตนะฮะโตจนรากเต็มกระถางแล้วหรือว่าธาตุอาหารที่เราปลูกไว้เริ่มหมดแล้วค่อยมาเปลี่ยนกระถางเขาอีกทีนึง เราก็จะเป็นการขยายเสน่ห์จันทร์ ดำนะครับแล้วก็วิธีการดูแลรักษาเสน่ห์จันทร์ดำด่างว่าดูแลรักษายังไง ก็ต้องติดตามชมนะครับตอนต่อไปว่าตัวที่เราเพาะขยายจันดำนะครับแล้วก็วิวัฒนาการของเสน่ห์จันทร์ดำด่างต้นนี้นะครับอีก สองถึงสาม เดือนต่อไป จะมีการพัฒนาหรือว่าโตขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้นะฮะจะมีคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปเทคนิคการปลูกต้นไม้นะครับไม้ทั้งไม้ด่างเองไม้เขียวเองนะครับทั้งตระกูลเสน่ห์จันทร์หรือว่าไม้ด่างพันธุ์ต่างๆต่อๆไปนะครับเป็นการแบ่งปันความรู้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับช่องแพนแปดแปดแปดนี้ไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับขอบคุณมากครับ